สวัสดีครับเพื่อนๆที่ดูทาง YouTube นะครับ วันนี้ช่างไกลบ้าน จะมาอัปเดตเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่า เปลี่ยนเครื่อง3ล้อเนาะ ก็คือยกเครื่อง เปลี่ยน ผมก็จำไม่ได้ว่าเครื่องของที่ลูกค้าเอามาเดี๋ยวช่วยดูกันแล้วเหมือนว่าจะเป็นสตาเลียนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็เขาก็ไปซื้อเครื่องlifanตัวใหม่มาใส่ ก็ เกิดการงงนิดหน่อยนะครับ ก็คือเหตุการณ์ก็คือ ตรงของไอตัวสตาเลียนนะครับ มันมีสายไฟทั้งหมดที่ออกจากจานไฟมานะครับ มีทั้งหมด 5 เส้น มีเนี่ยนะครับ มีขาว เหลือง น้ำเงินขาวนี่นะครับ แล้วก็ดำแดงแล้วก็อีกอันนึงก็คือสีเขียว ก็งงนิดหน่อยครับ ก็เลยมาคิดอยู่สักพักหนึ่ง ก็เลย เดาว่า ตัวของlifanเนี่ยlifanนี่นะครับ น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นใหม่ก่อนนิดนึงก็คือเหมือน ลงกราวตรงที่ขดลวดเลยนะครับ มีอาจจะเป็นสายเขาเรียกว่ามีสายจากมัดไฟมาเส้นหนึ่งและลงกาวตรงขดลวดไปเลย ตรงที่ ฝาครอบจานไฟนะครับ แล้วก็ส่วนสตาเลียนนี้ไม่ลงกาวเอามาลงกาวข้างนอกเอา ผมก็เลยทำการตัดจุดต่อมานะครับ จุดต่อที่ ภาพออกไหมครับ ขึ้นมาป๊บ สายจากจานไฟขึ้นมา 5 เส้นก็ตัดเลย ตัดให้ชิดๆทาง ใกล้ๆจานไฟให้มันเหลือสายเยอะๆให้เราดูสายสีเก่าไว้นะครับ แล้วก็ต่อตามสีนี้เลยนะครับ สีเส้นใช่ไหมครับ แล้วเหลือเส้นหนึ่งทำไงก็คือ ผมก็เอาสายสีเขียวนั่นแหละครับ มาต่อกับ ต่อลงกาวอะมาต่อกับหางปลาที่ว่ามีจุดยึดเหมือนที่เราต่อกับขั้วแบตกันนะครับ มาต่อลงกาวก็ทำให้สามารถจบงานได้ ก็ขำอยู่พักหนึ่งนะครับ นานๆเจอที ก็เลยเอามาฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันนะครับ หากชอบใจก็ ช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวว่าง จะถอยไงไม่รู้แฮะ
เนี่ยยังไม่หมดเลยเนี่ย